สองสามปีนี้คนที่อยากขอบคุณมากที่สุดดีกว่า คือขอบคุณอากอตจริง ๆ เชื่อมั่นในตัวพวกเราแบบว่า คอยผลักดันพวกเราอยู่ตลอด คอยติวคอยสอนทุกอย่าง เป็นสองสามปีที่ได้ร่วมร่วมงานกับอากอตมา ผมรู้สึกขอบคุณอากอตมากจริงๆครับ
คือเวลาเวลาที่เราแบบว่าเรารู้สึกเหนื่อยจากจากแบบเราอัดเพลงใช่ไหมครับ เราทุกคนก็จะมีความกดดันตัวเอง แต่ก็จะมีลุงอะครับลุงลุงเขาก็จะแบบบอกต้า คือเวลาที่ต้ากดดันตัวเองใช่ไหมครับ ลุงเขาจะเข้ามากอดต้า แล้ว มันก็รู้สึกมีความสุขมากครับ อยากขอบคุณลุงครับที่ลุงรักต้า แล้วก็ดูแลพวกเราเหมือนเหมือนเหมือนลูกเหมือนหลานจริง
เป็น ลูกหลาน
ๆ
ครับ
ก็รักลุงก๊อตมากครับ
ครับ
อ่ะก็จะเป็นเหมือนแบบอีกอีกคนหนึ่งที่ให้ความอบอุ่นเราเหมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราออกมาจากครอบครัวแล้วมาเจอตรงเนี้ยในชีวิตที่จะต้องเป็นศิลปินอ่ะเขาคือเกราะป้องกันให้เราในทุกๆเรื่องเลยเขาพร้อมที่จะถ่ายทอดรวมถึงให้ความอบอุ่นให้กับเราเป็นครอบครัวหลังที่สองอะไรเงี้ยให้กับเรา อย่างเมื่อวานเนี้ยเป็นวันพ่อเงี้ยเขาบอกว่าพอเห็นรูปเราคู่กับพ่อแล้วเขารู้สึกว่าที่แรกแค่น้ำตาลื้นแต่พอมาเห็นรูปรูปที่เราถ่ายคู่กับพ่อคือแบบเขาน้ำ <laughs> น้ำตาไหลเลยเขารู้สึกว่าเขาได้ส่งเด็กคนหนึ่งอะให้ถึงฝันแล้วก็มันคืออาชีพที่แค่ไม่ใช่แค่เขารักแต่เขาสามารถส่งต่อได้จริงๆอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เขาแบบประสบความสำเร็จแหละอะไรเงี้ยที่ทำให้เด็กคนหนึ่งแบบได้ไปถึงฝันเงี้ยก็ขอบคุณอากอตมากๆครับ